สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเต้ยในช่อง ZITTIRAK กันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับอาตี๋รีแอคชั่นนะครับจะมา reaction เพลง GANADARA นะครับจากแกงส้มและดาวนภัสสรนะครับ ซึ่งจริงๆแกงส้มเนี่ยผมติดตามโอ้โหตั้งแต่ก่อนเข้าเดอะสตาร์เลยนะครับ เขาเคยแปลเพลงของ I'm in Love นะครับของจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นให้นะครับของคนนี้ครับเป็นเพลงแบบนี้
เธอพูดออกไป อะไรอะไรจากนี้ก็คงจะเปลี่ยน เมื่อเธอได้รู้ความในใจ ที่ฉันเก็บไว้มาแสนนาน
ซึ่งเพราะมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เห็นเขาแปลมาเรื่อยๆตอน Neverless หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แปลมาเรื่อยๆ
ฉันมีกำแพงและ
ซึ่งเพราะมากๆเลย
รู้สึกระแวง
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเพลง GANADARA จากแกงส้ม featuring ดาวนภัสสรกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าแปลตรง 95% เลยนะครับ ที่เขาเขียนไว้
ก็เดินเล่นไปปล่อยหัวใจ ได้ยินเพลงที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจ เพลงรักมันคืออะไรไม่เคยรู้ เพลงภาษาไทยร้องด้วยภาษาใจ เลยทำให้ไม่ค่อยเก็ตอะไรเท่าไหร
โอ้
พยายามแปลเท่าไรยิ่งไม่รู้
R&B มาก
no ต้องใช้คำประมาณไหน I don't know ไม่รู้ต้องพูดอะไร I don't know หรือว่าฉันคิดมากไป I don't know you on my mind
ภาพอะไรนี่ละมุนน่ารักเป็นพาสเทลไปหมดเลยนะฮะ
ต้องใช้คำประเภทไหน I don't know ไม่รู้ต้องพูดยังไง I don't know หรือว่าฉันคิดมากไป I don't know you on my mind Baby คิดเท่าไรก็ไม่ออก Body language เธอของเขาจะง่ายกว่า พูดความในใจก็ just give me some your time yeah แต่แค่จับเธอมือมันก็เริ่มสั่น
โอ้ พี่ดาวน่ารักมากอ่ะ
yeah ให้ยิ้มให้กันสักนิดในใจมันคลาย Let me take you on a magic carpet ride Yeah แค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่จันทร์นั้นเฝ้ามองสองภาษาใจอย่าให้รอเริ่มใหม่ตั้งแต่ก็ขอแค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่จันทร์นั้นเฝ้ามองสองภาษาใจอย่าให้รอเริ่มใหม่ตั้งแต่ก็ขอ
แม้สิ่งที่เธอทำยังดูงง
โอ้สวยมาก น่ารักน่ารัก
อย่ากังวลไปเลยเพราะฉันนั้นเริ่มจะเข้าใจ เพราะแค่เธอขยับเข้ามาใกล้กัน เก็บไปนอนฝันทุกคืน ตอนที่เตือนในทุกๆวัน
น่ารักมากเลยคู่นี้
ฉันก็ได้คิดถึงเธอ ไม่รู้เลยเพราะอะไรมันแปลกใช่ไหม จะหาคำอธิบาย แต่สุดท้ายคงเป็นเพราะมือของเธอ แค่สัมผัสมันก็ทำให้หวั่นไหว โอเค Body language เธอทำให้ใจละเมอเธอไม่ต้องพูดหรอกเธอ แค่ยิ้มทุกครั้งที่เจอ แล้วที่เหลือแค่นี้เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง
อาจจะดูไม่ค่อยดีที่ฉันทำไป แต่ทุกครั้งที่เจอใจมันคิดไปไกล I put my fan in your arms.
เสียงแกงส้มเนาะ
แค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่ตั้งแต่ก็ขอแค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่ตั้งแต่ก็ขอแค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่ตั้งแต่ก็ขอแค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่ตั้งแต่ก็ขอ
โอ้น่ารักมากเลยครับ ดี
แค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่ตั้งแต่ก็ขอแค่จับมือกันแค่นั้นพอในคืนที่เธอนั้นเฝ้ามองสอนภาษาใจอย่าให้รอเรื่องใหม่
โคตรน่ารักเลยครับสำหรับเพลง GANADARA นะครับจาก Jay Park featuring IU โดยมี Thai Version เป็นแกงส้มและดาวนภัสสรนะครับบอกเลยว่าน่ารักและลงตัวมากๆเลยครับอันนี้ในใจลึกๆนะอยากให้พี่ดาวเนี่ยอยากทำเพลงแนวๆนี้ออกมาบ้างแบบ feel สไตล์ IU เลยประมาณนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่ดาวมากๆเลยนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้เต้ยขอไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใน reaction ครั้งหน้าสวัสดีครับ